คลิปที่แล้วลงนางเอกไปครับ คลิปนี้ลงพระเอกครับ พี่แหลม โอ้โห คือกว่าจะได้ เขาเรียกว่ามุมเท่ๆ ฉากที่ยิงมันๆนี่ครับ พี่แหลมตั้งใจเรียนมากมาเรียนมายิงหมดกระสุนประมาณ สี่ห้ากล่องครับ คือทุกอย่างผู้กำกับพี่พุทธเขา ทุ่มเทให้นักแสดงมาฝึกมาเรียนยิงปืนอยู่หลายชั่วโมงมาก รู้สึกว่าพี่แหลมจะมาเรียนอยู่กับอยู่กับผมมาสองวันเลยฮะ ซึ่งโอ้โห ภาพออกมาในภาพยนตร์นี่คือมันเกินคาดครับ นี่ครับ ฝากด้วยครับ มือปืน
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อมันต่างต่างกันเยอะไหมพี่ มันสองเซนไม่เป็นไรวางมันได้วางติดกันวางห่างกัน อ๋อ
ครับพร้อมนะครับ and action ครับ
อ๋อเอียงเหรอ ดีเลยดีเพราะว่า
สมาธิเริ่มเริ่ม